เพ่งจะพูดตามโคหัวมันไทยไม้คุณ ไม้เคยถ้าลูกทรงก็ไม่สุด เย็นเพ่งก็ไม่ยุดไม่เศร้า ดูร่างกายเป็นไก่เขาตัวเมียวิ่งใส่ฉันก็ไม่สู้ พี่เป็นลูกใครโผไก่มักเหยียบไก่แม่พ่อครูทำเมนไก่แม่คันฉันให้แม่ครัวต้มน้ำร้อนโคยเนยโพ คุณทำให้ขันก็ต้มเท่ๆเลยแกเอ๋ย
เอว่าไก่ก็ไม่ขันเนี่ยจะให้แม่ครัวไปต้มน้ำร้อนคอยเดนาน้องนาอย่างนั้นที่แม่คุณ ไม่ท่าเต้นท่ารำทำไมแกแม่ครัวไปต้มน้ำร้อนคอยเดนาน้องนาอย่างนั้นที่แม่คุณ ไม่ท่าเต้นท่ารำทำไมจะถ้าเขาเขาทนจะต้มร้อนโจรคนก็แกฉันว่าแกทำไม่เขาท่าจะทำทารุณหลายมันทำไม่ได้โดมีค่า ทุกที่จะได้ผลมาไต่คืนเจ้าเขาเขาทนจะต้มร้อนโจรคนก็แกฉันว่าแกทำไม่เขาท่า จะทำทารุณหลายมันทำไม่ได้โดมีค่า ทุกที่จะได้ผลมาไต่คืน